วันนี้ทำต้มจืดนะเจ้า ต้มจืดผักกาดขาวเต้าหู้หมูสับ ใส่สามเกลอลงไป ผงปรุงรส น้ำตาล น้ำมันหอย ซอสปรุงรส ใส่ไปหมดเลยนะเจ้า ผักขึ้นฉ่ายเลยเจ้า ตามด้วยกระเทียมนะเจ้า กระเทียมเจียว โรยลงไปเลยเจ้า นี่ก็ได้ต้มจืดผักกาดขาวเต้าหู้หมูสับตี้แสนอร่อยแล้วนะเจ้า สวัสดีเจ้า กลับมาพบปะกั๋นเหมือนเดิมนะเจ้า วันนี้ป้าจะมาทำต้มจืดผักกาดขาวเต้าหู้หมูสับ ต้มจืดผักกาดขาวเต้าหู้หมูสับนะเจ้า กิ๋นผัดกิ๋นแก๋งมาหลายมื้อนะเจ้า วันนี้เปลี่ยนเป๋นต้มแล้วเนาะ ข้าวก็วนไปเวียนมาเนี่ยเจ้า เดี๋ยวก็หมู เดี๋ยวก็ไข่ ก็มีผักกาดขาว แครอท เต้าหู้ไข่ หมูสับ ผักขึ้นฉ่าย แล้วก็รากผักชีนะเจ้า กระเทียมเจียว แล้วก็สามเกลอนะเจ้า รากผักชี กระเทียม พริกไทยนะเจ้า โขลกรวมกั๋นเนาะ ซุปก้อนรสหมูนะเจ้า หลักๆ ก็มีต๋ามนี้เลยนะเจ้า เดี๋ยวป้าไปหมักหมูก่อนเจ้า เอาหมูลงไปในชามก่อนนะเจ้า แล้วก็ใส่สามเกลอลงไป ผงปรุงรส น้ำตาลหน้อยนึ่งนะเจ้า น้ำมันหอย ซอสหอยนางรมนะเจ้า แล้วก็ซอสปรุงรส แล้วก็คนหื้อเข้ากั๋นนะเจ้า นะเจ้า ใจ๊มือดีกว่าเนาะ หอมขนาดเลยนะเจ้า หอมกระเทียมพริกไทย หอมเครื่องปรุงเนาะ จุดไฟตั้งหม้อใส่น้ำสะอาดลงไป แล้วก็เอาซุปก้อนลงไปก่อนเนาะ รากผักชีนะเจ้า ใส่ลงไปเลยเนาะ แล้วก็ตามด้วยผักกาดขาวนะเจ้า ส่วนของตี้เป๋นก้านนะเจ้า ลงไปต้มก่อนเนาะ ตามด้วยแครอทนะเจ้า ตามด้วยหมูเจ้า ก่อนจะใส่ก็ปั้นเป๋นก้อนก่อนนะเจ้า ก้อนใหญ่ก้อนน้อยต๋ามชอบเลยนะเจ้า ป้าก็เอาประมาณนี้นะเจ้า ใส่ไปหมดเลยนะเจ้า แล้วก็ใบผักกาดขาวนะเจ้า ใส่ลงไปเลยเนาะ ต้มไปจ๋นกว่าผักกาดสุกดีเลยนะเจ้า มีฟองลอยขึ้นก็ตักฟองทิ้งนะเจ้า ชิมก่อนนะเจ้า อร่อยเจ้า รสชาติพอดีแล้ว ป้าว่าจะเติมซีอิ๊วขาวลงไปนะเจ้า บ่ต้องเติมแล้วเนาะ อร่อยแล้วเจ้า ทีนี้ก็เอาเต้าหู้ลงไปเลยเนาะ ตามด้วยผักขึ้นฉ่ายเลยเจ้า สุกแล้วเนาะ ปิดแก๊สแล้วเจ้า ปิดไฟค่ะ ปิดไฟ ตามด้วยกระเทียมนะเจ้า กระเทียมเจียว โรยลงไปเลยเจ้า ไปเจ้า เดี๋ยวไปตักเสิร์ฟกั๋นเลยเนาะ ก็ได้ประมาณนี้เลยนะเจ้า ต้มจืดเต้าหู้หมูสับ ต้มจืดเต้าหู้หมูสับ น้ำต้มนี่กลิ่นหอมนะเจ้า รสชาติกลมกล่อม ป้าชิมดูแล้วนะเจ้า อร่อยล้ำขนาด ขอบคุณนะเจ้าตี้เข้ามารับชม ฝากกดไลก์กดแชร์เป๋นก๋ำลังใจ๋ป้านอมตวยนะเจ้า วันนี้ป้าขอไปกิ๋นข้าวก่อน ไว้ปะกั๋นใหม่ในครั้งต่อไปนะเจ้า สวัสดีเจ้า